นี่คือเรื่องสยองของวงการมวยเขมรครับทุกครั้งที่มีการประกบให้เจอนักชกต่างๆนานาพวกเขาพร้อมใจที่จะสู้กันหมดแต่หลังๆมานี้เราสังเกตได้เลยนะครับการประกบเจอนักมวยไทยนั้นเริ่มจะลดน้อยลงมาแล้วตอนแรกก็อยากเอาไปเคลมอยากจะเอาไปสู้ว่าตัวเองเก่งกว่าแต่หลังๆก็ต้องประกบต่างชาติไปแล้วครับเพราะว่าสู้คนไทยไม่ได้คลิปนี้วีโดนเพลกูรคนม สวัสดีครับสวัสดี FC ฟแฟนอยทุกท่านนะครับคลิปนี้อาจจะเปิดมาแบบสยองหน่อยแต่แน่นอนนี่คือเรื่องสยองของเขมรครับแฟนมอยทุกท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวแนวๆน,นี้มามากมายแล้วแต่ดูกี่ทีดูกี่ครั้งก็ยังเป็นตะซังเหมือนเดิมสําหรับแฟนอดอยชาวกุนเขมหรือแม้กระทั่งนักมวยกุนเขมเองที่ไม่ยอมรับความจริงกันเสียทีครับ ครั้งนี้ครับเป็นการจัดขึ้นเมื่อวันที่14มีนา2568เหมือนเดือนมีนานี่แหละครับวันนี้ครับเป็นการจัดเอานักมวยไทยที่ใช้คำว่าเขาประกาศตัวชัดเจนแล้วเขาบอกว่า we don't play กุนคแมก็คือพวกเราไม่เล่นกุนคแมปกติเวลาเอานักมวยต่างชาติมาชกเนี่ยหรือว่าใครที่แบบเอ้ยยอมหรือว่าเออหอห่หมกไปตามๆเขาเขาก็จะเอาผ้าเนีมาคาด ข้างหลังใช่ไหมแล้วก็เป็นธงชาติกุนคแมออารมณ์แบบว่าเคมไปเลยเนี่ยแหละคือนักชกกุนคแมของเขาประมาณนี้แต่วันนี้ครับก็เป็นการวัดชั้นวัดเชิงกันซะหน่อยครับก็คาดได้เฉพาะนักชกของฝั่งตัวเองส่วนฝั่งของนักชกค,คนอื่นหรือว่าคู่ต่อสู้ของเขาวันนี้ไม่ได้คาดด้วยแถมใส่เสื้อว่าพวกเราไม่เล่นกุนคแมด้วยนะครับไม่รู้ว่า,าทางกุนคแมเนี่ยยอมไม่ขึ้นเวทีไปได้ยังไงหรือว่ายังไง หรือว่าพวกเราเล่นกุนคาแมอย่างนี้เหรอแต่ดูจากท่าไร้รำหรือว่าท่ายืนมวยต่าง,างนานาเขาคือนักมวยไทยแบบชัดเจนเลยครับนี่คือท่าไหวค้ครูครับนี่ฮะมาแล้วครับค่อยๆล้ำค่อยๆไร้ค่อยๆทา,ายไปเรื่อยๆคลิปนี้เราจะให้ดูไปถึงขั้นการไหวค้ครูแล้วก็การต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดล่านใครใจไปถึงห้ามดูแล้วก็บอกเร็วครับว่าสยองมากๆครับท่าไหวค้ครูของมวยไทยขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ นี่เป็นการเจอกันระหว่างริดบุนเมานะครับเจอกับทางชอนดิคองนะครับคือชอนเนี่ยที่เป็นชื่ออย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอ่ะเป็นเป็นชาวแอฟริกาเขาเป็นชาวแอฟริกาใต้นะครับก็ต้องยอมรับกันนะครับว่านักมวยไทยของเราเนี่ยแพร่หลายโดยเฉพาะในแอฟริกาตอนนี้ก็กําลังโด่งดังใช้ได้เลยนะครับนักชกจากเซาล์แอฟริกานะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็คลิปนี้ครับอยากจะให้ดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปยาวๆครับแฟนนัดมวยท่านไหนที่เพิ่งมาเจอคลิปเราเป็นครั้งแรกก็อยากให้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ช่องของเรา ยังมีคลิปมวยแบบนี้อีกหลากหลายคลิปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันไปนะครับยาวๆจนถึงสิ้นปีนี้เลยมาดูกันว่าเราจะทํากันได้สักกี่คลิปกันเชียวก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่คอมเมนต์ไปกำลังใจให้กันแอดมินก็เป็นคนอีสานนะครับบอกไปหลายทีแล้วบางทีมันก็ยังมีคอมเมนต์อยู่แบบไม่ชอบอยากให้พูดภาษากลางทั้งหมดเลยจริงๆก็พูดได้แต่บางทีพูดไม่ท่องแล้วก็เวลาเชียร์มวยเนี่ยผม ผมตกแล้าผมเชียร์มวยแหรอผมตกเล่เเว,ลวลนะครับแล้วก็มันก็เป็นแนวนั้นแต่ผมไม่ได้ว่านะผมเข้าใจว่าทุกคนนะส่วนใหญ่เลย90%เข้าใจนะครับเข้าใจในเรื่องนี้แต่มีอยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละนะที่ามาด่าผมว่าอุ้ยบักเล่าเอ้ยอยงประมาณนี้เออขอโทษครับเพ่อนาขอโทษครับ,รบลูกพี่อ่านะครับโอเคคู่นี้ชกกันน้ําหนัก67กิโลกร,รัมครับ67เโลนะี่ก็ใหญ่อยู่นะเวทเวทถ้าเป็นเวทบ้านเราเนะี่ยก็นะ่จาจะใกล้เคียงกับพวก ชาโด้ได้เลยนะนะครับน้ำหนักเกือบเจ็บเกือบ70็ดโลอ่ะนะครับรเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เยอะเลยครับถ้าเปรียบเทียบเป็นปอนก็147อ๋อมันรุ่นนาบิลนี่ใช่ไหมอ้อยสี่สิบดปอนนะครับประมาณนั้นนะครับก็น่าจะอยู่ราวๆนี้เพราะว่าหกสโลก็147นสี่สิบประมาณสัก70็ดเนี่ยจะเป็น154ยห้าเออใช่นะครับ154ย้าสิบสี่นะสักเจโลก็แปลงเป็นปอนประมาณนี้ครับโอเคครับมาดู เกมคู่นี้กันครับดูกันเรื่อยๆดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับโดนอะไรโดนยังไงแล้วก็มวยไทยสยองอย่างไรสำหรับทางกัมบูเดีนะครับโอเคครับยกที่หนึ่งเรียมเตรียมเตรียมตึกตีมวยเขาพูดอย่างนี้นะผมฟังบ่อยผมดูบ่อยนะครับเวลานักมวยไทยไปต่อยต่างประเทศผมไล่ดูตลอดนะครับก็ชอบดูนะครับบางคนหลังๆก็ เสาเอกเสาโทจำไม่ได้มีคนนึงที่ไปต่อยคุณทมแมที่เป็นแฝดที่ดังๆในบ้านเราเราไปต่อยพวกตีโต้เงี้ยที่ดังๆก็ไปต่อยมาล่าสุดเหมือนกันเดี๋ยวก็มาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็จบในรูปแบบไหนโดนอาวุธไหนนะครับยกที่เริ่มเริ่มครับ,น,รบนักชกไทยนักชกมวยไทยกันนะครับผมบอกจะบอกเป็นมวยไทยเจอกับนักชกกระหม่แล้วกันนะครับนักมวยไทยอยู่มุมน้ําเงินครับเดินใส่ก่อนเลยครับเนี่ย ขยับเข้าหาในยืนตรงนี้เป็นเตะขวาครับหูเตะขวาเข้าบักแอลไปหนึ่งทีครับแล้วก็ขยับมาครับขยับมาอีกขยับมาอีกยึกๆยากกเตะขาขึ้นไปครับนักชกเขมรโดนแข้งขวาเสิร์ฟไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหโดน2ดอกแลวครับแข้งขวานักชกเขมรพยายามจะคว่ำต่อยหมัดขวาแล้วมีศอกซ้ายมาขู่โจแข้งขวาอีกหนึ่งทีครับเอาละครับเจอแข้งครับยืนสลับเปลี่ยนการลวครับนักมวยไทยเปลี่ยนมาเป็นการซ้ายบ้างทีไปยังไม่ถึงครับเปลี่ยนเป็นการใช้ครับสำหรับทางชอนอ่าเชนก็ได้เรียกเชน เชนเตะซ้ายครับเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับเตะซ้ายครับสำหรับนักชกไทยของเรามาครับนักมวยไทยวันนี้ก็เดินใส่ก่อนเลยครับคือดูทรงเนี่ยแกสลับกาเตะไปธรรมดานะถ้าถามว่าเกรดไหนผมดูว่าเกรดคนนี้ก็ยังอยู่ประมาณสักเกรดบีได้ครับยังไม่ถึงออ้ยเซเซเซถึงมัดแล้วมัดขวาเตะขวาบีเตะขวาโอ้ยเฮ้ย2.05ห้ว่ายครูนานกว่านะครับเนี่ยแล้วยังไงครับโอ้ยโดนตบดาบไปอีกหนึ่งที แฟนนุวยก็งงครับเอออะไรครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดูดูภาพช้ากันนะครับไหว้ครูนานกว่าสยองเลยครับคือดูสีหน้าแกผมว่าสำคัญที่สุดปัญหาคือสีหน้าแกไม่เอาเลยครับแล้วก็ไปส่งกันที่มุมหรือเปล่าครับี่พออครับยังนอนไม่ลุกเลยครับนะี่ยยังเหยียดขาอยู่เลยครับ แล้วก็ตอนนี้ลุกขึ้นมาแล้วครับางพวดดกดูครับคือแกโดนแล้วใจแกไม่เอานะพอรู้ว่าเขาเป็นมวยไทยแล้วแกไม่เอาเลยครับนี่เตะขาไปหนึ่งทีก่อนแล้วก็ต่อยหมัดขวานะครับเต็มเตมครับโดนแล้วก็ซุดไปหลังจากนั้นเชนก็ทุบหมัดต่อครับหมัดขวายิงเปิดการแล้วก็เตะขวาเข้าไปเต็มบักแอลครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวดูนะครับหมัดนี้ครับเข้าไปก่อนครับดึงหลบออกมาเตะขวาครับเตะขาแล้วก็หมัดซ้ายแล้วก็ขวานะครับโอ้โหลูนี่โดนเต็มเมนะครับ คือเรียบร้อยเลยครับจริงๆอ่ะผมเดาว่าคือแกลุกก็ลุกได้อีกแหละแต่ลุกก็คงลุกมาโดนใช้คำว่าพอรู้ว่าเป็นมวยไทยแล้วใจไม่เอาเลยครับจริงๆน่าจะหลอนแต่จเจอไหวครูและแบบโอ้ยบกักฮานี่ไหวครูมวยไทยนี่วะมวยไทยนี่วะแม่เอยเอามาอีกแล้วใส่บอกตั้งประเทศว่าตั้งประเทศว่เนี่ยโอ้คาดมงคลขึ้นมาด้วยครับแล้วก็นี่ฮะก็ชนะไปครับสำหรับทางเชนครับ เตะไปแล้วก็หมัดแกคมนะหมัดปุ๊บดึงโยกออกมานิดนึงโยกออกมาเตะขวาไปแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาครับหลอกต่อยครับหยับซ้ายทะลุก,กาดเข้าไปแล้วก็หมัดขวาเข้าเต็มมาเต็มหน้าครับแล้วก็หมัดขวาตามอีกแต่ว่าลงลูกนี้ฮะโดนเตะครับปัญหาเลยคือสีหน้าค่าตานะครับคือดูว่าแกใจไม่เอาครับหลอนมวยไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือเรื่องสยองของกุลคขแม่โอ้ยใส่บอกว่าเป็นมวยไทยวะ มึงเอามวยไทยมาเฮ็ดยางเขาเศร้าเอามาแล้วซูมือนี่โอ้ยเนี่ยตบเทียนึงเอ้ยพี่เลี้ยงกันว่าตบซอยเนาะเออนักมวยเจ้าของบ่เอานะเออพี่เลี้ยงการ,รมการกันว่าตบซอยแต่นักมวยเจ้าของบ่เอาแล้วไหมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเอาไว้นะครับช่องเรายังมีคลิปมวยอีกมากมายให้ท่านได้เลือกรับชมครับสำคัญอย่าลืมกด like, ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ